มหาอุบาสิกาในครั้งพุทธกาลนี่มีนามมหาสาธุบุญกับโยมแม่ เออเดี๋ยวสิบนาฬิกาเททองหล่อเนี่ยบุญสำเร็จแล้วโยมแม่ไม่ออกนะโยมมหาเนี่ยนะเออมหานี่มันใหญ่ได้มาสร้างพระใหญ่สร้างบารมีใหญ่นะคุณแม่เรามาร่วมกับคุณแม่ นะสร้างพระ นะมหาอุบาสิกาในครั้งพุทธกาลนี่มีนามมหาสมัยที่คุณแม่ ซุ้ยเฮียงแซ่จิวนี่เป็นประธานใหญ่มหาอุบาสิกาใหญ่ นะสร้างบุญเป็นเจ้าภาพใหญ่ นะที่มีโยมแม่เป็นต้นเป็นประธานแล้วทำยังไม่ได้ทำบุญนะโยมนะ
พันผกามาล
เออใครยังไม่ได้ทำ
ีเป็นสี แดนพงไพร ประดับเรียงไว้ ระรายลานตา
เออเป็นบุญของเรานะโยม บางคนเกิดมา
อุ่นเป็น ดินหอ
นะในผืนแผ่นดินไทย
มถึงจอมเทวา ประดับ
ยังไม่ได้ทำนะโยมบุญเนี่ย
ภูผา สกลธา
นะไม่มีแต่ชัยชนะเงินทองไหลมา
ธานี
ทันที นะ เอามาตั้งสติอยู่
เจียบประจงจีใบต้องต้องใจดุจจะเกตดวงหฤทัยใส่ในพานบาสี บุษบงสีบรรจงวรประดับสีแก้มกระยับรับขันวันชวี สุคันธาช่อมาลีจังวกาลบาดนี้สุภสีมงคล
ประชาชีอัญชุลีวันธนาล้อมเหล่าหมู่นักศึกษาสกลทวาธานี เอื้อยอายสายและหญิงพร้อมพรำตุริยางนางรำเรื่องระบำทำที
จากมหา
ถ้าเลิงชัยวิไลไมตรีบรบวนทวนทีพิธีมงค
ผู้เป็นประธานในวันนี้ ได้จุดธูปเทียน
ล
ข้าเชิญชุมจุมพระบาทศาสดาอรหันตรสัมมาภูริทัตตาเทเร พร้อมพดโรจนะสังฆพันเตเทพไทยคาเมเคสกลนาคร ฝูงข้าน้อยห้อยคำลำวอนว่าสาธุ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตะมัตถังปะกาเสนโต สัทธาอาหะอุมะอามิตะอุอามินะสะนะโมสิบนิ้วของข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการแด่คุณครู บาอาจารย์ผู้ประสาทจะขอไหว้เทพยดาอันศักดิ์สิทธิ์อีกทั้งพระพรหมเมสีผู้เรืองฤทธิไกรทั้งคุณครูผู้รู้ไสยศาสตร์โหราจารย์จงมาอภิบาลปกเกตทั้งปิตุเรศชนนีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่สุขวัดประคอมะขามเท่าหลวงปู่เท่าวัดกังขาวพระโพชาโมธรรมรากิโตหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อวัดเขาสาลิกาหลวงพ่อวาสีครูบาเจ้าเกษมเขมโกหลวงปู่ดูพรหมปัญโยพระราชพรหมยานวีระถาวโรหลวงพ่อกวยชุตินทโรหลวงพ่อชื้นอริยธรรมโมหลวงปู่เมาหลวงปู่เรืองอาภัสโลพระวชาอาจารย์ของข้าพเจ้าสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทุกๆพระองค์สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชอัมพโรมหาเถระเจ้าสมเด็จปู่บรมครูอุทกดาบสโพธิสัตว์กวมอินนานไทยเขาชะโงกและคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมก็ดีจงมาเป็นสักขีพยานให้แก่ข้าพเจ้าอันจะท่องว่าคาถาและอาคมขอให้บรรลุสมและศักดิ์สิทธิ์เป็นนิมิตหมายที่ดีแก่ตัวข้าพเจ้าตลอดสิ้นกาลนานเทิน
ราชคฤห์พระทินจิตนาคา ดังนองหานกว้างใหญ่ ได้สุมเย็น
ขวัญเอ๋ยขวัญมาอย่าได้ลำเค็ญ
ทั้งคุณครูบาอาจารย์ที่ได้ไหววานไถ่ถามทั้งครูแนะครูนำครูพักรักจำครูกระทำพิธีอันเป็นปิ่นมหาศิลาธิบดีดิลกเชิญเสด็จมาชูช่วยอุปถัมภกให้แก่ข้าพเจ้าอีกทั้งปิตุเรศเกตเก้าราชนีทั้งเทพยดาทุกชั้นฟ้าทุกราศีพร้อมสัพพังเชิญเสด็จมาสถิตยับยั้งช่วยอนุโมทนาตามหลักพระประสงค์ที่แจ้งเหตุในวันนี้ข้าพเจ้าจะขอราธนาอัญเชิญเทวดาทั่วทุกทิศาทุกราศีเชิญเสด็จมาชูช่วยข้าพเจ้าป้องกันอุบัติวันจะเกิดมีให้สำเร็จเป็นเนืองนิดเสมือนหนึ่งโอดอมฤตอนังเดชเดชาขอเดชเดชะพระโรกุตระได้โปรดเสด็จมาให้พระพรชัยแก่ข้าพเจ้าณการบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด ขอเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่บ่าซ้ายขอเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่บ่าขวาขอเชิญนารายณ์เป็นตาเสด็จมาเป็นน้ำลายขอเชิญพระพรายเสด็จมาเป็นลมปากขอเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาลขอเชิญพระกาเสด็จมาเป็นหัวใจข้าพเจ้าจะทำการเสี่ยงพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังสิทธิพระวันตุเม อาคโตปัญจปฐมังทิตวานโมทายะปัจจังนะยะกาโตอริยเวทโยจุมาอิเมปัญจทานมังสังอโมหสมิงโลกัตตะเทโสเสโสหมัสมิยักขติมังเมชาตินะอิตานิปุณพะโวติ นะโมนะภะภะนะมะภะนะมะภะ พุทธังชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวนิพานังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสาติ นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสีนังตันหังกโรมหาวิโรเมธังกโรมหายโสสรนังกโรโรกหิโตทีปังกโรชุตินทโรโกนทัญโยชนะปาโมโขมังกโรปุริสาสโปสุมโนสุมโนทีโรเรวโตรติวัตโนโสภีโตคุณสัมปันโนอโนมทาสีชนุตโมปะทุโมโรกปะโชโตนารโตวรสารถีปะทุมุตตโรสัตตสาโรสุเมโทอาปติปุกโรสุชาโตสัพโรกโกปิยาทัสสีนราสโปอาตถาสีการุณิโกธรรมนาตสีตโมนุโทสิทธัตโถอสโมโรเกติโสจวัตตังวโรปุสโสจวรโทพุทโธวิปัสสีจะอนุปโมสิขีสัพหิโตสัทธาเวสภูสุขทายโกกะกุสันโทสาตวะโหโกนาคมโนรนันจะโหกัสสโปสิริสัมปันโนโคตโมสักยปุงคะโวอริยเมตตโยโพธิสตโตอาคันติมายะอิติภควาติ อิติปิโสภความือข้าพเจ้าทั้งสิบนิ้วยกขึ้นระวางคิ้วนอบน้อมนมัสการข้าพเจ้าจะขอรำลึกนึกถึงสรรเสริญเจริญพระคุณคุณพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสอง สามสิบแปดคุณพระสังฆเจ้าสิบสี่คุณแม่พระธรณียี่สิบเอ็ดคุณแม่พระคงคาสิบสองคุณไฟหกคุณลมเจ็ดคุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอักขระสามสิบสามคุณพระอาจารย์สิบทิศคุณพระอุปชาคุณพระกรรมวาจาคุณพระอนุสาสาสคุณอัศวาสคุณปัสสวาสคุณมิสวาสคุณณดวงแก้วสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบบางอินทรีย์คุณพระมาตุรีคุณพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีอันเป็นที่เคารพนับถือของฝูงชนทั้งหลายคุณพระพุทธตนคุณพระพุทธบารมีสามสิบทัศคุณพระธรรมทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระอวัมปดีคุณพระติมีติงเขคุณเลขคุณยันคุณพันคาถาคุณว่านและคุณยาคุณตะคุณพิสมรคุณผ้าประเจียดและมงคลคุณพระมหาศาตาอันเรืองเดชวิเศษสุดคุณพระอินทร์หกคุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระเสาร์สิบคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระฤหัสบดีสิบเก้าคุณพระราหูสิบสองคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเกศเก้าคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่เคยได้มาอุบัติในโลกนี้ขอให้มาประสิทธิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิราโภนิรันตรังพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสิทธิสัพพสิทธิภวันตุเม ตัสสาเกสีสโตยถาคงคาโสตังปวัตติมาระเสนาปฏิฐาตุงอาสักคนโตปรายิงสุปาริมานานุภาเวนะมาระเสนาปราชิตาทิโสทิสังปรายิงสุวิทังเสนติอาเสสโตตัสสาเกสีสโตยถาคงคาโสตังปวัตติมาระเสนาปฏิฐาตุงอาสักคนโตปรายิงสุปาริมานานุภาเวนะมาระเสนาปราชิตาทิโสทิสังปรายิงสุวิทังเสนติอาเสสโตตัสสาเกสีสโตยถาคงคาโสตังปวัตติมาระเสนาปฏิฐาตุงอาสักคนโตปรายิงสุปาริมานานุภาเวนะมาระเสนาปราชิตาทิโสทิสังปรายิงสุวิทังเสติอาเสสโตอิติปิโสวิเสสีอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธังโสอิติโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเสสีอิเสพุทธนาอิเมนาพุทธตังโสอิติโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเสสีอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธังโสอิติโสตังพุทธปิติอิ อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังพุทธังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ธัมมังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์สังฆังสำเร็จศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิอิทธิฤทธังอิติประสิทธิเม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะว่าตามนะเอาดังๆเลยนะข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชา กราบหนึ่งหนนะ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชา พระพุทโธพระธัมโมพระสังฆเจ้า กราบหนึ่งหนนะ ข้าพเจ้าขอกราบ ตามอุกาสะอุกาสา ดอกไม้ธูปเทียนชวรา รูปนามและชีวิต พร้อมไปด้วยความปฏิบัติ ทั้งภายในและอนะปัจจโยโหตุ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาอุเบกขา ให้แก่บรรดาสัตว์ ที่มีดินน้ำลมไฟ เกิดแก่วันทั้งหลายที่ข้าพระพุทธเจ้าพระมนตรีอนามโยพระทศพรกิติยาโนคุณแม่สุยเฮียงแซ่จิวตลอดทั้งลูกหลานเหลนโหลนญาติสายโลหิตเพื่อนสนิทมิตรสหายทั้งทั้งผู้คนทั้งหลายที่มาประชุมสโมสรโดยพร้อมเพรียงกันณสถานที่แห่งนี้เพื่อประกอบพิธีรอพระนั่งเมืองชัยรอพระผู้ประชมขององค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อไปประดิษฐานณวัดลังกาอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาทเป็นพระประธานองค์แรกของวัดอันมีพระนามว่าพระนั่งเมืองชัยขอเดเดชะข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาบารมีแห่งองค์สมเด็จเจ้าเป็นที่สุดพระธรรมอันบริสุทธิ์ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์พระอรหันตสาวกทุกพระองค์และพระอริยสงฆ์ทั้งหลายโดยทั้งหมดข้าพเจ้าจะขออาราธนาอัญเชิญพุทธบารมีสมเด็จจักรพรรดิพระแก้วมรกตมาสถิตสถานอยู่ณบรมในการพิธีข้าพุทธเจ้าจะขออาราธนาบารมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเชิญเสด็จมาประทับณปรมพิธีพุทโธพุทธังโลเกอุปโนธัมมังโลเกอุปโนสังฆังโลเกอุปโนพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าบังเกิดขึ้นแล้วในโลกข้าพเจ้าจะขออาราธนาบารมีขอพระองค์ได้โปรดแผ่สัพพันรังสีพรหมโลกมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกตลอดทั้งทั่วรอบขอบเขตจักรวาลข้าพุทธเจ้าจะขออาราธนาอัญเชิญเทวดาทั่วทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่เบื้องบาดาลขอได้โปรดเสด็จมาโมทนาและประทานศพแม่พระคงคาสมเด็จพญายมราชท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจที่ดูแลพระพุทธศาสนาพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระสยามเทวาธิราชเจ้าพ่อหอกองเจ้าพ่อเศรษฐคุพระคลังมหาสมบัติพระการชัยศรีเทวดาอารักษ์ผู้พิทักษ์รักษาณสถานที่แห่งนี้ ข้าพุทธเจ้าจะขออาราธนาอัญเชิญดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่สุขวัดประกองมะขามเฒ่าหลวงปู่เฒ่าวัดกันทาวพระวชาโมธรรมรักิโตหลวงพ่อปานวัดบางนมโคกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และท่านทั้งหลายที่ดูแลรักษาประเทศชาติบ้านเมืองขอได้โปรดเสด็จมาในพิธี ข้าพุทธเจ้าขออาราธนาอัญเชิญหลวงปู่ทวดใหญ่แห่งวัดลังกาอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาทท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจที่รักษาสถานที่วัดลังกานั้นขอได้โปรดเสด็จมาในปรำพิธีข้าพุทธเจ้าจะขออาราธนาอัญเชิญดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ ของเราบุรพาจารย์ทั้งหลายที่เคยอยู่บัติณ วัดลังกาอำเภอเมืองชัยนาทจังหวัดชัยนาทขอได้โปรดเสด็จมาในพิธีข้าพุทธเจ้าจะขออาราธนาบารมีแห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าตั้งราชวัตรแลฉัตรธงกำหนดสายศีลเป็นมณฑลพิธีตั้งเครื่องสักการะเอาไว้อันมีบายสีสังวิจิตรสวยงามประดิษฐ์ประดอยอ้อนช้อยงดงามตระการตายิ่งอีกทั้งน้ำฉันและน้ำชาโภชนาอาหารที่ข้าพเจ้าตั้งไว้ล้วนแล้วแต่เป็นของปราณีตและเป็นเลิศที่ข้าพุทธเจ้าพระมนตรีอนามโยพระทศพรกิติยาโนคุณแม่สุยเหียงแซ่จิวได้โปรดเมตตาได้โปรดเมตตามาขออารัธนาบารมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอได้โปรดเสด็จมาในพิธีและรับเครื่องสักการะของข้าพระเจ้าณการบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด ถวายเครื่องสังเวย เทพเทวดา ที่เสด็จมาเป็นสักขีพยาน
วนขวานะโยมนะขวาอยู่ในนะโยมนะ วนขวานะโยม ละหนึ่งดอกปักให้ทุกอันเลย นะ
สุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล กระเทือนภูวดลแห่งสกลนครเทวฤทธิ์ประสิทธิพรแห่งไทยอมรอัมพรดุสิตา เมืองเฮืองบุญ
แม่สุยเหียงแซ่จิวจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคาพยาธิทั้งหลายมีอายุยืนยาวนานจะประกอบกิจการงานสิ่งใดขอให้สำเร็จสมโนรสมุ่งมา่ไปดีมีกำไรจะประกอบกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้สมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาในทุกประการทำมาค้าขึ้นเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีให้มีโชคมีลาภมากโดยที่ทุกพระองค์ฮุกเจ้าป๋อห่อ ไทยแห่งอังตัวทางห่อเฮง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 
สาธุ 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 มังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติป
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
สาธุ วิปติปฏิติยา สาภาพยวินาสายปริตังภูธมัง
มา เน
ตา มิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
พรนะครับคุณแม่นะครับแล้วก็เจริญพรผู้แทนนะครับที่ท่านอาจารย์โยม ครบหรือยังครับ นะครับ คู่กันก็ได้นะคุณโยมนะคู่กันก็ได้นะครับ พร้อมแล้วยกนะครับ สาธุ สาธุ พันตำรวจโทสุกิจเพชรนินนะครับได้ ถวายพระป่านะครับกับท่านอาจารย์เลยนะครับอนุโมทนาสาธุโดยพร้อมเพรียงกันนะครับคุณโยม สาธุ
ผู้ที่จะดำรงตำแหน่ง นะ เป็นเจ้าคนนายคนก็ดีจะเป็น นายตำรวจทหารข้าราชการต่างๆเสวยสุขในขณะเดียวกันข้างล่างจะมีสิงห์อีกสี่ตัวนะข้างหน้าสองข้างหลังสองหันหน้าหันหลังชนกันนะอันหมายถึงความมีอำนาจ นะความมีอำนาจและกำจัดอุปสรรค น้ำค่ะต่อไปเราเข้าไปถือกวดน้ำก่อนคุณแม่กวดน้ำก่อนนะครับ
เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา โอเวปัสสันนานัง
นา ตังสุมังคลังสุปปา ทังสุ ติตัง สุ สุโมโห โตจะสุเยทังพระมจาริสุปตาทินังกายกรรมังวโน กัมมังปณิทิเตปตาคินาปตาคินานิกตวานรพัน
ตาเทปตาทิเน
วิปุ ตเล
พระพุทธานังสัพพะปัตโตปโมทติสุนาปัตตังสุมังคลังสุปัปปาตังสุโหทิตังสุขโนสุโมโตจะสุเยทังพระมจาริสุปภาทินัง
พื้นที่หลวงพ่อขออภัยนะครับขยับไปหน่อยนะ ขยับไปหน่อยเดี๋ยว
มีไปเลยไหม
ไอ้กระบวนอันตรายให้เฉพาะ
หวยชยาสุชยมังคะเล ปัจจิตุนา ตังสุมังคลัง
พิพัฒน์มงคลกระเทือนทั่วดงสกลนครเทวฤทธิ์ประสิทธิกรแห่งไทยอมรอัมพรดุสิตา เมืองเฮืองบุญพระสุนทราคณาจริยาสิทธิยาพร้อมธรรมศิษย์ละกระสวนกระบวนพิธีสัพพโสธีจักรวันตุโน ที่พิเศษอเนกเตโชชัยตุภวัง ชัยมัง คลัง